สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ป้าจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวสวนมะพร้าวที่สมุทรสงครามค่ะ เราจะมาดูกันว่าเราจะใช้ผลิตภัณฑ์จากช่อดอกมะพร้าวเนี่ยเอามาทำอะไรกันบ้าง จะต้องถามผู้รู้ค่ะ คือท่านเจ้าของแบรนด์ Cobie Brown ค่ะ สวัสดีค่ะคุณไอซ์
สวัสดีค่ะป้ายุงค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณไอซ์ช่วยเล่าให้ป้าฟังว่าขั้นตอนการทำน้ำตาลเนี่ยทำยังไง
ก่อนที่ไอจะเล่าให้ฟังไอต้องแนะนำป้าติ๋วก่อนนะคะป้าติ๋วคือผู้เชี่ยวชาญในการปีนและเก็บนะ
ป้าติ๋วสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ คือไอขออธิบายก่อนนะคะว่าเวลาปีนเนี่ย เราจะต้องใช้ไม้พระองค์ในการปีนขึ้นไปนะคะปีนเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นไปเก็บนะคะแต่ว่าไอตัวกระบอกเนี้ยเราจะเตรียมไว้โดยใช้ไม้พยอมซึ่งเป็นสารกันบูดแบบธรรมชาตินะคะใส่ลงไปเพื่อไม่ให้ตัวน้ำมะพร้าวเนี่ยบูดหรือเสีย
ป้าติ๋วยุงปีนได้ไหม คิดว่าได้ไหม ได้เอานะป้าติ๋วคอยดันก้นนะ ขึ้นเท่าป้าติ๋วนะ โอ้แค่นี้ป้าติ๋วเอากระบอกมา ได้สบายมากเลย <laughs> งั้นเดี๋ยวถัดไปนะคุณไอซ์บอกป้าซิว่าต่อไปเราเอาน้ำจากช่อดอกมะพร้าวเนี่ยเอาไปทำอะไรกันบ้าง
พอเราได้น้ำช่อดอกมะพร้าวเสร็จปุ๊บเราเอาไปกรองเพื่อเอาตัวไม้พยอมแล้วก็ตัวผึ้งที่ลงไปแล้วก็เศษฝุ่นเอาออก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะพอเอาออกเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปต้มไปเรื่อยๆค่ะก็ใช้ไฟแรงค่ะต้มไปเรื่อยๆจนมันงวดขึ้นปุ๊บนะคะได้สีที่เป็นสีคาราเมลเราก็เอาขึ้นมาปั่นเพื่อไล่เอาความร้อนออกแล้วให้มันเหนียวขึ้นค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
ก็จะได้เป็นตัวน้ำตาล ช่อดอกมะพร้าวเราก็เอาไปแปรรูปในโรงงานอีกทีหนึ่งนะคะโดยที่ไล่น้ำออกนะคะให้เป็นน้ำตาลเกล็ดส่วนที่เป็นน้ำหวานเนี่ยเราก็จะไปต้มเคี่ยวให้มันใส
อืม อ่าฮะ
แล้วก็สามารถเอาไปใช้กับพวกส่วนผสมของเครื่องดื่มได้ด้วย
หลังจากได้ผลิตภัณฑ์มาแล้วเนี่ยป้าจะบอกพี่ไอซ์ว่าป้าเนี่ยจะเอาผลิตภัณฑ์ของหนูเนี่ยเอาไปทำเป็นเมนูอาหารสำหรับชีวจิตเพราะป้ารู้สึกว่าป้าชิมแล้วมันสุดยอดเลยมันหอมแล้วมันก็หวานน้อยมากเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าป้าจะทำเมนูอะไรให้พี่ไอซ์ลองชิมเนาะ
ได้ค่ะไปกันเลยไหมคะ <laughs> ได้ค่ะ
ไปเลย ป้าต้องขยิง <laughs> ค่ะหลังจากที่ป้าได้ไปเดินสวนมะพร้าวเมื่อกี้คุณไอซ์เขาพาป้าไปออกกำลังกายป้าก็จะเอาน้ำตาลที่ได้เนี่ยมารังสรรค์เป็นเมนูชีวจิตเมนูแรกที่ป้าจะทำก็คือปลาแห้งแตงโมป้าขอบอกเคล็ดลับนิดนึงปลาแห้งเนี่ยมันจะมีกลิ่นคาวมากวิธีการที่ทำให้ปลาป้าไม่มีกลิ่นคาวก็คือป้าจะเอาปลาที่ได้เนี่ยนะมาล้างด้วยน้ำตะไคร้กับใบมะกรูดก่อนน้ำตะไคร้ใบมะกรูดป้าเอาโขลกให้พอช้ำแล้วไปขยำในน้ำแล้วก็เอาปลาเนี่ยลงไปล้างในน้ำเพื่อไม่ให้มันมีกลิ่นคาวของปลา อันนี้ป้าเพิ่งคิดได้เดี๋ยวจะบอกให้ทำตามเลยเพราะว่าปลาป้าเนี่ยไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ แล้วก็โขลกเขา เวลาโขลกนะป้าไม่ได้โขลกแรงนะเพราะถ้าโขลกแรงเนี่ยเขาจะแน่นเกินไป เราจะคั่วเขาด้วยไฟเบาๆนะคะจนกว่าปลาจะกรอบ หลังจากปลากรอบแล้วเนี่ยป้าจะดับไฟพอดับไฟเสร็จป้าจะใส่หอมเจียวลงไปนิดนึงก่อน เพื่อดับกลิ่นคาวปลาแล้วก็คนให้เขาเข้ากัน แล้วป้าก็จะใส่น้ำตาลช่อดอกมะพร้าวลงไป แล้ว ป้าก็จะเทหลังจากมันเริ่มอุ่นๆแล้วนะ เดี๋ยวป้าขอชิมนิดนึงก่อนที่จะถึงฝีปากคนอื่นฝีปากป้าก่อน เกิดมาไม่เคยกินอะไรอร่อยเท่านี้เลยต่อไปอีกหนึ่งเมนูค่ะจากผลิตภัณฑ์จากยอดมะพร้าวก็คือขนมเหนียวน้ำหวานช่อดอกมะพร้าวค่ะ ก่อนอื่นป้าก็จะทำ งาขาวงาดำที่ป้าคั่วแล้วมามันจะบุบไม่ละเอียดเพราะบุบละเอียดแล้วขนมจะไม่สวยป้าจะบุบแค่พอหยาบๆ แค่บุบหยาบๆพอนะคะ เสร็จป้าก็จะเทรวมกัน เราก็จะใส่แป้งข้าวเหนียว ลงไป เขาบอกว่าขนมเหนียวถ้าต้องการทำให้เหนียวเนี่ยเราต้องขยำเขาสักพักหนึ่งนะคะ ขยำพักหนึ่งแต่บางคนเนี่ยอาจจะขยำแล้วพอมันเข้ากันแล้วเนี่ยก็ใช้ได้เลยแต่ถ้าตำราป้าคือถ้าขยำแล้วคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันแล้วเนี่ยป้าจะเก็บค้างคืนไว้หรือไม่ก็พักสัก2 ชั่วโมงถ้าค้างคืนเนี่ยต้องใส่ตู้เย็นนะคะ ป้าจะเตรียมมามีอัญชันกับใบเตยนะคะ ที่ป้าค้างคืนไว้แล้ว แล้วแต่ปั้นใครอยากจะปั้นเป็นรูปร่างไงก็ได้นะคะ วิธีการสังเกตว่าแป้งสุกก็คือให้เขาลอยขึ้นเท่านั้นเองค่ะ น่ากินไหมอ่ะ เมนูขนมเหนียวจานนี้จะสำเร็จไปไม่ได้ถ้าไม่ได้ราดด้วยน้ำหวานจากช่อดอกมะพร้าวของโคบี้ บราวน์ค่ะ เพื่อเป็นการการันตีว่าเมนูของป้าทั้งสองเมนูนี้อร่อยจริง ป้าจะมีคนมาทดลองชิมค่ะ ช่วยป้าช่วย โอเคโอเค
ดอกไม้นี่กินได้ไหมคะ
ได้ลูก อันนี้เป็นดอกพวงชมพูกินได้
นี่ไอขอชิมก่อน อืม
ถ้าพูดไม่ถูกหูป้ามีเรื่อง
อืม
<laughs>
<laughs> มันหวานเค็มข้างในอ่ะมันไม่ได้หวานแบบหวานโดดอะค่ะ อืม
มันไม่หวานเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
เพราะป้าลองแล้ว
มันหวานกลมกล่อมข้างในแล้วก็กลิ่นถั่วก็ออกงาก็ออก
เมื่อกี้หนูบอกว่าเมนูขนมเหนียวอร่อยแล้วหนูลองชิมเมนูแตงโมหน้าปลาแห้งของป้าซิว่ารสชาติเป็นยังไงเอาสิจ๊ะป้าเอาสีเหลือง หลังจากหนูกินแล้วดื่มด่ำแล้วลองบอกป้าซิว่า รสชาติมันเป็นยังไง
สดชื่นหวานแล้วก็ไม่เค็มเกินไป
เมนูนี้เป็นเมนูที่กินสำหรับหน้าร้อนค่ะกินเข้าไปแล้วทำให้เราเนี่ยเย็นสบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามรายการอาหารของป้าและถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากติดตามต่อไปสามารถติดตามเมนูต่างๆได้ทาง Facebook ของนิตยสารชีวจิตค่ะวันนี้ป้าไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ